วันนี้มาสูบสระจับปลานะครับ สูบสระหาปลากินกันแบบบ้านๆนะครับ น่าจะสูบประมาณสองวันได้จับเช้า จับเช้าพรุ่งนี้ครับ ปลาเยอะครับปีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นะเนาะ เดี๋ยวว่าไอ้ตัวกิโลครึ่งเดี๋ยวจะจับให้ดู
ใช้สูบสามนิ้วนะครับ เครื่องเบนซิน สูบสามนิ้ว ไปจับตอนเช้า
สั่งจองได้ จอง
สนใจปลาก็ติดต่อมานะครับ สนใจปลา ปลาไซส์ใหญ่ครับ โลละสองร้อยครับ ไซส์กลางครับ โลละร้อยห้าสิบ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้กี่โอ่ง ปีนี้ปลาเยอะ ปลามีอยู่แล้วครับ แต่จะเยอะหรือจะน้อยครับ <laughs> เอามาวัดกันเลย
สั่งก่อนได้ก่อน ถ้าไม่ทัน สั่งก่อนได้ก่อน
มี วันนี้มาสูบสระสองคนครับ มีแนวจวดด้วยนะครับ แนวจวดเรา แต่ยังไม่ได้กับแกล้มครับกับแกล้มเดี๋ยว ตอนนี้มันยังไม่เที่ยงครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะหาแนวแกล้มครับ หาปลามาย่างกัน สูบสามนิ้วครับ ไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะครับ เร่งนิดเดียว เร่งนิดหนึ่ง